สบายดีสบายดีสูู้สูุ้นทางใกล้ทางไกลทั่วโลกเนาะเมืนน่อนี้สิมาเราเรื่องสู้กันฟังเพราะว่า FC FC เอพิ่นให้ความสนใจอยากพูว่ามาตกอเมริกาเป็นยังเขาเป็นยังเขาได้มาอเมริกาเนาะเ mm hmm. ขากคาิมาตอบแบบว่าออา FC ที่ จะโคดอ๋อก่อนอื่นอ,อยู่เมืองลาวเนาะ<ม>อยู่เมืองลาวตอนนั้นอายุได้ระหว่างเจ็ดปีเจ็ดปีแล้วก็มีน้องสายผู้หนึ่งสื่ออุดรอายุหาปีแล้วก็น้องสาวอีกสองคนออีกสองคนเป็นสี่คนเนาะอีกคนหนึ่ง แม่เพิ่งกระเทือพา,อ,าอยู่ในทอ้องพอเพิ่งกะเพราะว่าบ้านเมืองมีความเปลี่ยนแปลงพอเพิ่งกะก,กับะมูกัะมูคนหนึ่งแบบว่าถือว่าเป็นไอหักเนาะพากันบ่มีอย่างหลายพากันลอยข้ามของพอเพิ่งกะมีตุกน้ำแก๊ลลน์หนึ่งนะแก๊ลล์แบบน้ำดื่มอยู่นะ และคาไอฮักมีคอนไหมหรือว่าอกระตุกดื่มน้ำในบอ่อวันรีพาล,ลอยข้าฟังรอยย้ำเมื่อคืนกระเซียงเซียงกันแบบว่า,าคันสม,มตุติตำรวจทหารเนาะคันเห็นพนกันยิง,งด้ถึงยิงคือกันวันนี้ลอยเข้าไปลอยไปหอดกลางน้ำของไปเจอน้ำมุ๋มูนเวียน พอเพิ่นเกิดกะโอ้กะประตบปลอดกะโชคดีเพิ่นผ่านพุนตัวน,นั้นได้จนไปตกฝังไทยเนาะฝังไทยกะก็ได้ความช่วยเหลือจากสาวบ้านแถวแๆฝังไทยฮะล่ะแถวแหนองคายฮะละและ้วก็ก็ได้เข้าไปในศูนย์ก็บโอ้่าเพิ่นติดสงสัยเพิ่นติดต่อกับแม่สงสัยเขียนหนังสือ จดหมายสมัยนั้จดหมายเนาะโทรสารก็โทรโทรหากันยากยากบ่มีโทรศัพท์สิโทรหากันส่วนหลักก็มีแต่นต้นหนังสือสมัย <maybe> น <privilege S 2> <mot iv> ั <punto> ้นแค่หนังสือติดต่อหากันกับแม่กับแม่วางแผนวางแผนโนอาเชนเอาครอบครัวข้าไปหาเมืองไทยไปสู่นองขายอ่ะกับกับกับเทอธทรมอิดเพื่อนกับมีน้องอไออ่ะไอน้องสี่ห้าคนนี่แหละละอีกครอบครัวหนึ่ง ข้าวฟ่างข้าวข้าวฟ่างน้ำกันที่จะไปจ้างเรือนเรือประมงบ่เรือพวกที่นะก็จะหาปลานน้ำของนี่แหละและ้วก็เขื่อทำมิดกับบอบอไปบ่ได้เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่นเพิ่นบ,บน่มีความมั่นใจนะแล้วกะ็เชื่ออีกไปทดลองเชืออีกที่สอง ก็ไปครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งละก็บอได้บอสํำเร็จก็เลยรอวางแผนทางวางแผนใหม่พอดีกับพ่อเพิ่นหูจากกันนะเพิ่นเคยบอสตอนสมัยแต่สมัยยังเพิ่นไวรุ่นเอละ่ะเป็นยังน้อยเพราะเพราะว่าพ่อเพิ่นกัเป็นคนทางทางนั้นแถวอุดรเคยกันคนไทยคนไทยอีสานลาวอีสานบอสสินะเพิน่น คนบวชคนบวชนำอาจารย์เพิ่นกลับมาข้ามาเมืองเมืองลาวก็เรียนงเพื่อเป็นเป็นเคยบวชกันแล้วก็เพิ่นติดต่อนำอาจารย์ของเพิ่นทัละได้ว่าอาจารย์เพิ่นศรีข้าไปเมืองไทยก็เลยฝากข้าพเจ้าในหลักให้เป็นพร้อมเป็นแบบว่าซอยจับธงธงเป็นสังเกรีให้เพิ่นเออเอาก็ มาคำนะอยู่คํำอยู่ด่า,ดานชาเดียมีตู้ทั้งเมย์ท้งน้องน้องซ้ายน้องสาวมาส่งกระยางตามตามานนาผ่านด่านไปนอยย่าตามอาจารย์พนลงไปพอดีน้องซ้ายน้องซ้ายเห็นแบบว่าโอ้อยากไปนำาอ้ายได้วบนนี้พอดีมันก็แลนลงไปเลยแลนลงไป ก็โชคดีแปลว่าโชคดีเพราะว่ามวยพิภย,ยุดนะุะมีิภยมวยพิภยสงสัยพอดีก็ได้ขาดน่กันตลอดตลอดปวดภัยไปฮอดเมืองไทยฟางนั้นพอกับมาฮับเอามาฮับเอาเข้าไปยืศูนย์อ,อ,อ,นอ,นยอีกเดือนนึงแล้วว่าภายในอีกเดือนนึ่งหละพอดี แม่เพิ่นเห็นหนังสือหนังสือข้ามด่านข้ามฟากพอดีหนังสือผ่านหนังสือได้อนุญาตผ่านไปได้ได้น้องสาวสองคนตอนนั้นแม่ก็ถือพาเด้มีนี่อีกอีกคนหนึ่งอยู่ในในท้องเพิ่นแล้วก็ข้ามไปได้กระสุกดีเพิ่นข้ามไปได้แบบว่าบุ้ให้กวดปวดภัยดีก็บบริสียงอย่างไร เก็ได้ยค้าไปอยู่ศูนย์นยนอยู่ศูนย์หนองคายหน่อแบบศูนย์พยกกัละอ่าสมัยนั้นลราพังกัร,ร้ยอยเจ็ดสิบเจ็ดเนา,านอนอะอยู่ศูนย์หนองคายกับสองปีสองปีอันนั้นยู่ศูนย์หนองคายก็พ่อแม่ก็บ่มีเงินดอกอ่าก็มีตลอดท่าแบบความความซอยเหลือแบบว่าเพิ่นซอยอ่าแจกอาหารตอนเช้าต,ตอนสวยตอนแรง พอนบปริมาณให้แบบว่าพออยู่โจิตนะละพ่อแม่ก็มีไอเดียแบบว่าอยากมีเงินเพิ่มเล็กๆ,ๆน้อยๆนะนะทีมาซื้ออยู่ซื้อจินให้ลูกให้ให้ลูกะละให้ครอบครัวละพ่อพ่อกับแม่จือได้ว่าพ่อพ่อกับแม่นี้พ่นออกสูนไปเนาะ จ้างรถสองแถวไปอยู่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งคือพวกพูดอรหมู่บ้านใดไปหาน้อไม้สองพ่อเมียก็ไปหาน้อไม้เพื่อนเข,เข้าไปป่าน้องไม้เพื่อนหาบกระบุงพอกับแม่ก็นคนละหาบอันละจากป่าน้อไม้มาออกมาคนทางจากคนทางแล้วก็มารอท่ารถสองแถวแล้วก็ รัดลดสองแถวเข้ามาศูนย์แล้วก็มาขายอยู่ศูนย์แกได้เล็กๆ,ๆ,ๆ,ๆหน่อยแบบว่า,าซอยครอบครัวไปเพื่อเล็กๆหน่อยหรอบ่มีบ่มีอย่างไรหรอแล้วก็จืจอได้ว่าอยู่ศูนย์ฮันมีอนามีบอ่อน้าเนาะบอ่อน้าคนลาวย่านแกจะกลับไปเฮ็ดเฮ็ดอันนาปลูกผักปลูกมีสวนปลูกผักลุกมี แม่พอนก็นมีส่วนน้อยหนึ่งส่วนน้อยหนึ่งส่วนน้อยเนาะพอดีอาาน้องสาวลาเกิดอยู่ศูนย์เกิดอยู่ศูนย์นะน้องสาวลาขี้ให้ขี้ให้แม่จือได้ว่าแม่ไปโคดพักเป็นกระเจียทั้งหลังอบอกออกจากไปใส่แม่กระเจียตลอดเลยเแม่กะเจียน้องโคดพัก ต่างนำลงไปคนพักอยู่ส่วนนั่นแหละ,ะจนกวัวเพื่อนสัมภาษณ์ได้ได้มาประเทศที่สามก็คือคอ,อเมริกาเนาะ,ะมาไม่ตกมนตกอเมริกาก่อนสิตกอเมริกาบางคมีต้องมีสปอนเซอร์อหับผู้หับห้องเนาะที่มานี่มาฮอดอเมริกาต้องซอยซอยอ ที่อกหาลาหางานซ่อมมีเงินมีเงินอยู่นะสปอนเซอร์อเมคอัลลาวกับอันนาอเมริกาอเมริกาก็เจ้าก็มีาศาสนาพวกาศาสนาสมคมคาทอลิกเนาะอ่าแล้วก็ถึกทับอันถึกตกอเมริกาตกอเมริกากับมาตกฮิวสตันฮิวสตัน อ่าอีกเมือหนึ่งเลยจากฮิวสตันกลับไปเมืองพอร์ตอาร์เตอร์จากฮิวสตันไปหาพอร์ตอาร์เตอร์ก็ขี่รถระวงังเอ่อซีสมานาทีเราบอกเลยว่าสักโมงหนึ่งนี่นะก็หาไปก็ได้ขับซอยจากคนลาวอ่ษาลัทธิศาสนาพวกคาทอลิกที่ที่อันนั้พวกเชิดนั่นแหละก็ย่อก็เอาเสื้อผ้ามาให้อ่าเอาเครื่องใส้เครื่องซอยมาให้ และก็ได้ไปอยู่เห็นอ่นสปอนเซอร์ของคนเราวนะจนกวัวจนก่าเพ่นซอกอีกที่อยู่เมืองเซาให้ได้พอมีล่ามีงานอยู่ย่พอร์เตอร์หันอยู่ใกล้ทะเลล่างงานกับบอลไล่สไลายกับเป็นสาวประมงก็จะลงไปทะเลไปหาสาวประมงนะฮะกุ้งหาปลาแต่พอเพ่นับ ครอบครัวยันหกเดือนบุ้งบัวคนได้ยินข่าวเนี่ยได้ว่าครอบครัวครอบครัวคนลาวอยู่พอร์ตอาร์เตอร์ระมาณสี่ห้าครอบครัววันนี้พอกับมีมูวคนหนึ่งอยู่เมืองเดียวกันเละอยู่พอร์ตอาร์เตอร์ละเหมือนกัควันนี้ยินข่าวว่าอยู่แถวดัลลัสฟอร์เวิร์ดนี่มีลามีงานหลายสองคนก็จะขี่รถขึ้นมา กนาาินลดขึ้นมาพราะแกมาพ่อคนลาวได้ความพับส่วยเหลือคนลาวไปซอกละสร้อยนาเข้าการเข้าการในสมัยนั้นแบบว่าคนลาวเขาแปบ,บว่าเห็นกันเนี่ยโอ้ยฮักแพงกันแบบพี่แบบน้องแปบ,บว่าสรอยกันแบบพี่แบบน้องอีหลี่ตอนนั้นก็ดีใจน้ำพึ่นหลังจากในงานแล้วร้อยแล้วแล้วก็ได้ได้มอง มองเฮือนที่พักให้ครอบครัวมาอยู่นะสมัยนั้นพันกวาร้อยเจ็ดสิบเก้าเดือน, 11, 11, 11นสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนสิบเลยสิบเอ็ดนี่แหละสมองหนึ่งกะรางสามดอนห้าสิบบริหลายเพิ่นกไ็ได้ล่าในงานแล้วกะเนาะแล้วกะมื้อวันเส,สาร์วันอาทิตย์วันศุกร์วันเสาร์เพิ่นกะขี่รถลงไปครับซองกัมมูพน,นันลนะซอ,องครอบครัวกันย่ายมาพร้อมกันเลย ครอบครัวในการมีลูกซีฮาคนเดียวกันครอบครัวใหญ่ก็พากันขี่ย้ายมาอยู่ฟอร์ดเวิร์ดจนเท่าเสมอนี่แหละมาตกฟอร์ดเวิร์ดเนาะกศาสตรา n สมาคมลาวคาทอลิกซอยซอยทุกสิ่งทุกอย่างที่ซอกอนาให้พาพ่อพาแม่ซอกลาส่งงานซอกเคีอนเศร ให้ผู้จากคนลาวคนลาวกลายที่ซอยกันตอนนั้นแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเ,าเริ่มงานระหว่งาง350แบบพ่อกับแม่ก็พากันท่อนมาท่อนกันมาเนะเาะมีมีวิดีโอเบื้องหลังเด้อพั8 0แบแบบว่าหมู่บ้านคนลาวที่มาเริ่มต้นไปเบิ้องย้อนหลังได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มจากนั่นละ่ะจนก็เซาสูมเมอร์นี่ก็เขาใช้ว่าเท่านี้สักก่อนอเพราะว่าอันนี้จุดเริ่มต้นเนทีมาตกเมกาเพราะว่าบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงอ่าเอาเอาไว้เท่านี้ละ่ะเจอกันเชอะนะจอยบาย